สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องทั่วโลกนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องก็เป็นคลิปพิเศษนะครับ เนื่องจากมื้ออื่นนะครับ ลูกชายคนโต ก็จะได้ไป ทำบุญละวันให้ คุณพ่อนะครับเพิ่นได้เสียชีวิตไปเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม 2564 นะครับ ตรงกับมื้ออื่นครับวันที่ 27 นะครับ มีนาครับเป็นครบรอบ100 วันพอดีครับ ก็จะได้ไปเฮ็ด บุญนะครับตั้งทานในเพิ่นครับที่ เป็นเทื่อแรกครับ ที่จะไปวัดไทยมื้อครับโอ้รู้สึกตื่นเต้นครับเดี๋ยวก็ดีใจนะครับ อ่ะ มื้ออื่นที่มียังไงพี่น้องที่ตามชมกับเท่าที่ตามชมพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ สิได้ขอโอกาสนอนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เวลาเป็น สองทุ่ม 20 นะครับพี่น้อง มื้ออื่น ค่อยพอกันพี่น้อง สำหรับตอนนี้ก็ นอนตะเวนนะพี่น้อง ตอนนี้ก็
ตี 3อ้วก
กำลัง เช็ครถ เตรียมความพร้อมนะครับตอนนี้ครับ
พร้อมไปใส่
เอาไปวัดเด้
เอาไปวัดรับทรัพย์แล้ว
อันนี้ถ่ายคลิปไว้คลิปหนึ่ง กำลังเตรียมความพร้อมสักครู่นะครับ แล้วเขาไปจะคน หกคนพอดี เช็คเบรกเช็คเบรกเช็คเครื่องน้ำมันเครื่อง
นี่แหละผู้ชายไม่ดี
เตรียมพร้อมนะครับ เอาขากล่องดิ เนี่ย เอาแม่เอาพี่ท้า ไอ้เตรียมพร้อมเตรียมหมอกน้ำมันกัน
มันมีบ่คัน
มีก็เตรียมตัว ผู้ใดขับผู้นั้นเตรียม ท่านนั่น เอาขากล่องได้ไหม ผมนั่งข้างนี้
นั่งไหน
นั่งมีแหละ เพราะว่าไอ้อ้อว่ากลัวมันฟิตฟัดมันจะอ้วกเขาจะอ้วก
นั่งรถไกล
พี่เอายาไหมล่ะหนูมี
อ้อกินแล้ว นะครับพี่น้องเดินทางครับ ปลายทาง วัดปากน้ำ วัดปากน้ำมันปะ
ปากน้ำญี่ปุ่น
ที่วัดปากน้ำญี่ปุ่นไอ้ นาริตะเนาะ ไปครับเดินทางไปด้วยกันครับ เราจะใช้เดินทางประมาณกี่นาทีไปถึง
ประมาณชั่วโมงนึง
ประมาณชั่วโมงหนึ่ง โอ้ซากุระ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ เดินทางไปวัดครับพี่น้อง นี่ก็บรรยากาศ
พอไทยเหรอ
ถ่ายเป็นช็อต
ตู้เย็นไม่ดี ไม่ได้เติมน้ำแข็งเอง
อุ๊ย
อ้าวตายแล้วเหรอ โอ้งามๆมากนะเป็นมะเร็งเนี่ย เป็นที่ปีอะเนาะ
แล้วพี่อ้วนมาถึงตรงไหน
ผ่านไป
ใช่
ผ่านไปขับรถไปเมืองเหนือแล้ว
อืม ผ่านขึ้นเหนือล่ะ ร้านขายโอ้ร้านขายผลไม้ กะหล่ำ
เหมือนขับขี่รถไปเมืองเหนือเลย ก่อนไปให้งานอยู่พิษณุโลกเนาะ ขี่รถบัสไป รถบัสโรงงาน
บัวไม่มาเขาปลูกบัว
ยังไม่เคยไปแถวเหนือสุดเลยใช่ไหมคะพวก
โอ้มีแดดเนาะ แฟนไอ้นี่มันเป็นมะเร็ง ระยะสุดท้ายเหรอ ยังสาวอยู่เลยนะตาย บอก30
เนาะ
ไม่หรอก สาม 03 ก็คนออกเลย678 6 8 678อะ ไม่มีคนเอาลอตเตอรี่มาขาย
<laughs>
ไหมอ่ะราคาก็แพงด้วย มันราคาแพง
พี่อ้อจะหลับแล้วครับตอนนี้
ปวดคอ ปวดคอ
หลับนอน
เอาก็คนท่านได้อยากนอนคนเบิ่งวิวอยู่ กินเบียร์ได้ออกมาวัด จะให้เบิ่งคน
<laughs> ต้นอะไรที่นี่นะ
ว่ามา
ต้นดอกไม้วะ
บ่แม่นหรอก
องุ่นบ่กีวีไหม ที่ว่าเหมือนกับกีวีนะ
บ้านเราอยู่
มันออกช่วงหน้าหนาว
อะไร
เข้าวัดแล้ว
เด็กกับซี
ถึงแล้วครับถึงแล้ว
เสืออัน ใส่บาตร
ครับ
สวัสดีค่ะ
มีตัวรีครับ ครับ
กลับบ้านเลยแล้ว
อ๋อถ้าถูกสองตัวสามตัว
ขาย
ไม่ซื้อไว้
จะไม่ขายแล้ว
เราไปทางไหนก่อน ไปนี่ก่อนป่ะ อ๋อ
ขี่เข้าห้องน้ำก่อนไหม
ห้องน้ำก่อนดีกว่าไปเที่ยว เราน้ำไปเมื่อกี้
บริเวณภายในวัด นะครับโอ้สวยงาม วัดปากน้ำ บรรยากาศลอยรอบพระ เพิ่นสันเข่าแล้วนะครับก็จะ ไปกรวดน้ำเนาะ ได้ไปกรวดน้ำครับรอพระเพิ่นสันเข่า ประมาณ5 โมง 5 โมงครึ่ง ตอนนี้ก็ นอนก็เอาเที่ยวฟรีกัน ถ่ายกัน เราพาบนสันเขาแล้วก็ที่ได้กรวดน้ำรับพร เป็นการติดพิธี นี่มีครับคลิปทำบุญนะครับ เดี๋ยวพายังมึงงามโอ้โบสถ์งามงาม เธอแรกนะครับที่มาโอ้ สาธุเด้อ หลานมือนี้มาทำบุญมือนี้ก็ เห็นบุญได้หลาย งามค่ะกับเป็นธงชาติไทยครับหลังคาโบสถ์ วัดปากน้ำนันทิตะ นะครับ โอ้ นี่มีบุญตา มีบุญตามีบุญหลายครับเดี๋ยวมาวัด 4 ปีกว่าครับ4 ปีกว่าครับที่มาญี่ปุ่นครับ ครั้งแรกครับเดี๋ยวมาวัด ปากน้ำแห่งนี้นะครับ นี่มีบุญแล้วครับ เดี๋ยวผมพาชมรอบๆโบสถ์นะครับ โอ้งาม หลังคาโบสถ์ก็เป็นสี ธงชาติไทยนะครับ ทั้งนี้ก็เป็นรูปปั้นนักษัตรนะครับ ตามราศีคนมาถ่ายรูปกันนะครับงัวมีทุก12ราศีแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง สาธุบุญนำกันเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ ได้มาทำบุญสังฆทานให้พ่อ นะครับ เพิ่นได้ ลมหายตายจากไปก็ เสียใจครับตอนทุ่ม ฮะได้บุญได้หลายพ่อเอ้ยมื้อนี้ก็ได้รับ ส่วนบุญส่วนกุศล ที่ลูกเฮ็ดให้เด้ออยู่ภพภูมิไหนก็ ขอให้มารับมื้อนี้ครบ100 วันพอดี นะครับเนาะอ่ะ นี่นะครับพี่น้อง อนุญาตคลิปนี้ก็ เป็นคลิปพิเศษนะครับ ได้มาทำบุญ ถวายปัจจัยนะครับ ถวายสังฆทาน อุทิศส่วนกุศลให้คุณพ่อ นะครับ นี่ครับพี่น้องโอ้บรรยากาศสวยงามครับพี่น้อง เสร็จตับเรียบร้อยพี่น้องมานี่ เดี๋ยวทางกลับนะครับ เสร็จภารกิจโอ้หมูไปหมดละ กลับ เสร็จภารกิจ แล้วนะครับ มาทำบุญ100 วันเนี่ยพอมื้อนี้เสร็จภารกิจเรียบร้อย อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็คงเสียไปทำเดียวพี่น้องครับ คลิปหน้า พอไหมก็ไหมครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยนะครับเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ